ผมนพพล เหลืองทองนาราพรรคเพื่อไทยจังหวัดพิษณุโลกคนพรหมพิรามครับ ผมเองนะครับ ก็วิตกกังวลนะครับ กับปัญหาโควิดนะครับที่เกิดขึ้นอยู่ณเวลานี้นะครับแล้ว ขณะตัวผมเองเนี่ยขณะเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับแล้วก็รู้เรื่องราวต่างๆทางด้านวิชาการทางหลายๆด้านเนี่ยมากกว่าประชาชนเนี่ยนะครับยังวิตกกังวลเลยนับภาษาอะไรกับประชาชนนะครับที่อยู่ตามต่างจังหวัดตามบ้านนอกเนี่ยนะครับเขาจะไม่รู้สึกหวั่นไหวบ้างท่านครับวันนี้เนี่ยจิตใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ค่อนข้างจะหวั่นไหวมากนะครับในเรื่องของ ภัยเรื่องโควิด -19 นี้นะครับเริ่มตั้งแต่ตัวรัฐบาลเลยว่ากันตามตรงนะครับวันนี้ความเชื่อถือความเชื่อมั่นเนี่ยนะครับไม่ว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับจะพูดสิ่งใดออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัคซีนนะครับที่ว่า จะได้เมื่อนั้นเมื่อนี้เนี่ย วันนี้ไม่มีใครเชื่อแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าล้มเหลวเป็นที่สุดนะครับในเรื่องของ ความเชื่อมั่นเชื่อถือนะครับของรัฐบาลที่มีต่อประชาชนนะครับท่านครับ นโยบายแล้วก็สิ่งที่ท่านตัดสินใจไปเนี่ยนะครับที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับท่านทราบไหมครับว่า รัฐบาลทำให้ประชาชนนั้นเดือดร้อนนะครับเป็นที่สุดนะครับแล้วก็มีข้อกังขายกตัวอย่างเช่นนะครับ ได้มีสคบแต่ละจังหวัดซึ่งท่านมอบอำนาจไปใช่ผมเข้าใจนะครับ ไปปิดตลาดนัดนะครับ ปิด ตลาดนัดตามต่างจังหวัดเนี่ยนะครับซึ่งมันอยู่ที่โล่งแจ้งแล้วก็ขายกันกลางวันทั้งนั้นแต่ว่าก็มีคำถามเอาแล้วทำไมอย่าง ซุปเปอร์มาร์เก็ตล่ะไม่ปิดล่ะนะครับตรงนั้นเนี่ยทำให้ประชาชนเดือดร้อนมากแล้วบางจังหวัดเนี่ยนะครับอย่างพิโลกบ้านผมเนี่ยนะครับอยู่ๆเนี่ยนะครับจะปิดตลาดนัดเนี่ยก็ไม่มีการแจ้งบอกกันก่อนเลยปิดก็ปิดแล้วพ่อค้าแต่ละคนเนี่ยเขาก็ต้องไปสต็อกของไปซื้อของมาไว้นะครับต้องไปกู้สตังค์มานะครับแล้วของบางอย่างเนี่ยนะครับ ก็มันสามารถเน่าเสียได้เพราะนั้นเนี่ย ซึ่งตรงนี้ก่อความเดือดร้อนนะครับให้กับพี่น้องประชาชนพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดมากนะครับแล้วก็ได้ร้องเรียนมาอะไรมาท่านครับ ผมไม่เข้าใจว่า โรงงานเนี่ยนะครับที่ มีการติดเชื้อนะครับของพนักงานเนี่ยนะครับแล้วท่านเล่นปิดทั้งโรงงานเลยเนี่ยทำไมท่านไม่สกรีนคนแล้วก็ปล่อยให้ กลับต่างจังหวัดเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับถึงท่านจะล็อกดาวน์นะครับมันสายไปแล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่า เชื้อนั้นได้กระจายแพร่ไปสู่นะครับต่างจังหวัดเรียบร้อยหมดแล้วผมเองก็ไม่เข้าใจนะครับในเรื่องของการ บริหารงานเช่นนี้นะครับท่านครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยปัญหาที่วันนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะราษฎรเนี่ยนะครับในภาคการเกษตรเนี่ย แล้วก็ SME เนี่ยนะครับต้องการให้การเหมือนอย่างที่ท่านสสอำนาจได้พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าการพักหนี้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจากทางธนาคารเพื่อการเกษตรก็ดีหรือว่าธนาคารพาณิชย์ต่างๆก็ดีนะครับ อยากให้ได้มีการพักหนี้นะครับพักทั้งดอกพักทั้งต้นเนี่ย นะครับให้กับ บุคคลเหล่านี้นะครับให้กับประชาชนเหล่านี้นะครับเพื่อเป็นการแบ่งเบานะครับแบ่งเบา ภาระค่าใช้จ่ายซึ่งวันนี้การทำมาหากินเนี่ยนะครับก็ไม่เหมือนเดิมนะครับไม่เหมือนเดิมหาเงินก็ฝืดเคืองมากขึ้นแล้วก็ไหนจะมีภัยเรื่องโควิดอีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับก็ขอเรียกร้องที่จะให้รัฐบาลเนี่ยนะครับได้ตั้งใจในการที่จะแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็เรื่องวัคซีนเนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับก็ ค่อนข้างจะเสียใจพอสมควรนะครับกับเงินงบประมาณที่ได้ ขอจากทางสภาได้กู้ไปเนี่ยนะครับทั้งรอบแรกนะครับไอ้ 1.9 ล้านล้านแล้วก็ไอ้รอบหลังเนี่ยนะครับ5 แสนล้านมันมีเงินอยู่ เท่าไหร่กันที่ไปในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขที่จะไปดูแลในเรื่องของโควิดเนี่ยครับอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยมีอยู่ไม่เท่าไหร่เองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองเนี่ยก็เสียใจมากนะครับกับการใช้งบประมาณแบบนี้ซึ่งผมเสียดายนะครับในงบประมาณที่ สภาเราอุตส่าห์ตั้งใจนะครับทุกพรรคนะครับสสทุกคนเนี่ยก็ตั้งใจที่จะอนุมัติเงินให้กับรัฐบาลได้ไปบริหารงานแต่สรุปแล้วเนี่ยการบริหารงานของรัฐบาลเนี่ยนะครับก็ แทบจะไม่ได้เกิดประโยชน์แถมยังสร้างปัญหาในหลายๆอย่างด้วยซ้ำครับผมเองก็ต้องขอ แสดงซึ่งสะท้อนนะครับสะท้อนในปัญหาต่างๆที่คนตามต่างจังหวัดเนี่ยนะครับได้ ผจญอยู่ณเวลานี้แล้วก็รอคอยความช่วยเหลือนะครับอย่างเป็นธรรมและยุติธรรมและทั่วถึงนะครับ ให้กลับไปสู่ประชาชนทุกๆคนนะครับกราบขอบพระคุณครับ